สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมบิ๊กครับ
ผมโจโจ้ครับ
หลายท่านก็พลาดการ pre-order PlayStation 5 ไปนะครับ เมื่อที่ผ่านมานี้ แต่ผมก็ต้องบอกเลยว่าไม่ต้องเสียดายไปหรอก
อืม
เพราะว่าเรามีคู่แข่งคนสำคัญของ PlayStation 5 มานะครับ นั่นก็คือ
นี่เลยครับ Xbox Series X นี่อยู่ตรงนี้แล้ว
อ่า
เริ่มที่ตัวกล่องก่อนเลยนะครับ
ครับ
กล่องเนี่ยจะเป็นสีดำเลยนะครับ ต่างจากรุ่นที่แล้วนะที่เป็นสีขาว
อืม
แล้วก็จะมีพวกโลโก้ Xbox นะครับ อยู่ตรงมุมข้างบนเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลต่างๆที่เขาบอกไว้นะครับ ก็คือรองรับภาพแบบ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์
ครับ
มีฮาร์ดดิสก์ของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์แบบเป็น เอส เอส ดี แล้วนะ รุ่นใหม่
โอ้
อ่า และที่ด้านข้างเนี่ยก็จะบอกอีกว่ารองรับ แปด เค เอช ดี อาร์ มี วี อาร์ อาร์ ด้วย ก็สามารถอ่านแผ่น สี่ เค Ultra Blu-ray ได้
โห
และที่สำคัญเนี่ยก็ยังรองรับพวกแบบภาพ Dolby Vision
ครับ
เสียงแบบ Dolby Atmos แล้วก็เสียงแบบ ดี ที เอส X
เรียกได้ว่าจัดเต็ม ทีนี้เรามาดูของในกล่องกันบ้างดีกว่าครับคุณโจโจ้
ได้เลยครับ
อย่างแรกที่เราจะเห็นเลยหลังจากเปิดกล่องขึ้นมาครับ
นี่
เดี๋ยวให้คุณโจโจ้หยิบขึ้นมา
นี่ครับ นี่ตัวเครื่อง
ครับ ตัวเครื่องก็สีดำนะ แล้วมี
ใช่ นี่จอยอีกหนึ่งอันครับ
เขาให้ถ่านด้วยใช่ไหมฮะสำหรับจอยตัวนี้
ใช่ มีถ่านแถมเข้ามา
อ๋อแล้วก็นี่ครับมี
ด้วยครับ
เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งเส้นที่เราแถมมา
อ่าเป็น
แล้วก็มีสายไฟ เอ ซี เกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับ
อันนี้ก็เสียบกับไฟบ้านเราได้เลย ไม่ต้องใช้ตัวแปลงแล้วนะครับ
อืมเพราะว่าหัวมันมาให้สำหรับประเทศไทยใช้ได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ตัวเครื่องกันบ้างดีกว่าครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าดีไซน์เข้ามาในโทนดำด้านนะครับ
ใช่ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเป็นโลโก้ไฟแบบ Xbox สัญลักษณ์ของเขานะครับเป็นโลโก้
อ่า
ไอ้ตรงเนี้ยก็เอาไว้แบบเปิดปิดได้
ครับ
แล้วถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นช่องใส่แผ่น สี่ เค Blu-ray นะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีปุ่ม เขาเรียกว่าเอาไว้สำหรับกดเอาแผ่นออก และถัดมาด้านข้างนะครับก็จะมีช่อง ยู เอส บี
อ่า
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยก็เอาไว้แบบเสียบพวกเมาส์หรือคีย์บอร์ด รวมไปถึงพวก external hard disk เราได้ ด้านบนที่เป็นปุ่มคล้ายๆกับปุ่มกดเอาแผ่นออกเนี่ยเขาก็เอาไว้สำหรับ sync จอย ด้านบนของจอยเนี่ยมันจะมีปุ่มเหมือนกันเอาไว้กดครั้งแรกนะครับ
อืม
เวลาเราซื้อเครื่องมาเนี่ยเราต้องมา sync จอยกันก่อนนะครับ
ก็เรียกว่าเพื่อให้ตัวเครื่องจำจอยตัวนี้ไว้ด้วย
อ่าใช่ แล้วทีนี้มาดูด้านหลังกันบ้างครับ
อ่า
นี่ด้านหลังก็จะมีเป็นช่องเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ก็จะให้ช่องเชื่อมต่อมาเนี่ยเป็นแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง แล้ว
อ่าเป็นตัวล่าสุดเลย
ใช่ครับ แล้วก็มีช่องเสียบสายแลน อันนี้เป็นช่องสำหรับเสียบสายไฟนะครับแล้วก็มีเป็น
ครับ
ยู เอส บี เนี่ยอีกสองช่อง และตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับเพิ่ม
อืม
storage ที่เขาขายแยกต่างหากของทาง Xbox นะครับ
อ๋อโอ้นี่อะไรเนี่ยด้านบนดูเป็นเหมือนเป็นตะข่ายสักอย่างเลยเนี่ย
อ๋อ อันนี้เขาเป็นเจาะรูไว้เป็นสำหรับระบายอากาศออกข้างบนนะครับนี่ก็จะเห็นเป็นสีเขียวๆ
อ๋อ
แล้วก็มีรูๆนะครับ ถ้าดูด้านข้างเนี่ยเราก็จะเห็นแบบสีเขียวนะครับ
โอ้โอ้นี่คุณโจโจ้จะวางแบบนอนหรือเปล่า
อ่า วางนอนก็วางได้เนี่ย เพราะเขามีเนี่ย
อ๋อ
เห็นไหม
อ๋อมียาง
เขามีเป็นยางด้านข้างนะครับ ตรง สี่ จุดแบบนี้นะครับ
อ๋อ
และตรงฐานเครื่องนะครับเขาก็จะมีแบบเป็นฐานรองที่เป็นยางกันลื่นเนี่ยเป็นวงกลมนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะดูดอากาศขึ้นไปแล้วก็ปล่อยออกมาด้านบนแบบนี้
อ๋อ
ซึ่งต้องบอกว่าพัดลมรุ่นใหม่เนี่ยเขาเงียบมากเลยนะ
เออ
ถึงแม้ว่าจะมีใบพัดลมเนี่ยที่ใหญ่
แต่ว่าก็ยังให้เรียกว่าให้เสียงแค่นิดเดียวไม่ดังเลย
ใช่คือคือแบบเงียบมากจริง
แสดงว่าสเปคที่เขาให้มาเนี่ยต้องสุดยอดมากแน่นอน
ๆใช่
สำหรับสเปคของเจ้า Xbox ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าแรงมากมี ซี พี ยู คือ Custom Zen สอง แปด Core สามจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู อยู่ที่ สอง teraflop สถาปัตยกรรม Custom อาร์ ดี เอ็น เอ สอง หน่วยความจำอยู่ที่ สิบหก กิก จี ดี ดี อาร์ หก และความจุภายในที่ให้มาก็เป็น หนึ่ง ที บี เป็น เอ็น วี เอ็ม อี เอส เอส ดี แล้วนะครับสามารถเพิ่มความจุได้สูงสุดถึง
อืม
หนึ่ง ที บี
ผ่าน expansion card นะครับ ไอช่องสล็อตที่ผมได้บอกไปเมื่อตอนแรก
อ่าและสามารถแสดงผลได้ถึง โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ได้จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอสเลยทีเดียว
อืมแต่ส่วนพวก แปด เค หกสิบ อะไรเงี้ย ก็ต้องรอทางตัวเครื่องหรือทาง Microsoft เนี่ยเขาอัปเดตเฟิร์มแวร์มานะครับ
อ่า
ครับ ก็สิ่งแรกเนี่ยที่ผมลองใช้ดูนะ ตั้งแต่เปิดครั้งแรกแล้วแล้วเจอเนี่ยก็คือความไวก่อนแล้วกัน
อืมครับ อ่าใช่
ในการบูตเครื่องเนี่ยคือบูตมาปุ๊บเร็วขึ้นกว่ารุ่นเก่า
ต้อง อืม
แล้วพอเปิดเครื่องเข้ามาแบบถึงหน้า interface แล้วเนี่ย interface ก็มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจากรุ่นเดิมพอสมควรเลย
ครับ อ่า
คือมีการแบ่งหมวดหมู่แอปต่างๆเนี่ยแบบชัดเจน
ใช้ง่าย
อ่า หน้าตาเนี่ยดูคล้ายๆแบบ Windows อ่ะแบบ
Microsoft Store อย่างนี้
อ่าใช่ก็คือข้างในเนี่ยก็จะมีแบบพวกเกมลดราคาหรือเราสามารถดาวน์โหลดแอปได้แบบสะดวกเลยเขาแบ่งหมวดหมู่ไว้อย่างชัดเจนแล้วครับ
อืม ครับ อ๋อ เรียกว่า ยู ไอ มันเป็นมิตรกับคนใช้ใช่ไหมก็คือสามารถที่จะง่ายต่อการหาอะไรก็แล้วแต่
อ่า ใช่ครับ คือคือแบบคนไม่เคยใช้อ่ะซื้อมาลองเล่นดูก็ใช้เป็นครับไม่ได้ไม่ยาก
อืม อืม
ทีนี้เรามาดูวิธีการแบบว่าก่อนที่เราจะซื้อเกมเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างนะครับในการสมัคร
อืมครับ
ไอ ดี หรืออะไรอย่างเงี้ยอ่าเดี๋ยวเชิญคุณบิ๊กเลยครับ
อืม อ๋อได้ครับอย่างแรกที่เราจะทำการซื้อเกมหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องมันเนี่ยครับเราต้องมี Account ของ Microsoft ก่อนนะครับ
อ่าก็คือพวก Hotmail หรือ Outlook
อืมคือเราต้องมีอ่ะตอนแรกผมก็งงอยู่เหมือนกันเพราะว่าเอ๊ะทำไมเราไม่สามารถที่จะ skip ตรงอีเมลนี้ไปได้เลยสรุปคือไงก็ต้องล็อกอินเขาบังคับให้ล็อกอิน
ใช่ครับ ใช่ซึ่งตอนเปิดเครื่องมาครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะมีแบบให้เราล็อกอินผ่าน คิว อาร์ Code ผ่านมือถือได้
อืม ก็คือทำในมือถือได้นั่นเองแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยการที่จะหาแผ่นของ
ใช่
Xbox เนี่ยครับต้องบอกเลยว่ายาก
ใช่ เพราะว่าอย่างรุ่นก่อนเนี่ยยังยังพอหาแผ่นตามแบบท้องตลาดหรือตามตู้ร้านตู้เกมอ่ะ
อืม ครับ
เราเดินเข้าไปเขาก็ยังมีหิ้วแผ่นเข้ามาขายได้บ้าง
อา
แต่พอเป็นรุ่นใหม่มาเนี่ยเขาเรียกว่าแบบยอดขายเครื่องก็น้อยแล้ว
อืม <laughs>
<laughs> แล้วก็แผ่นก็หายาก
โอ้แล้วอย่างนี้ใครจะไปซื้อเลยเนี่ย
ใช่ คือทางเราเลยก็แนะนำให้เป็นการเขาเรียกว่าดาวน์โหลดเกม หรือว่าซื้อแบบทางดิจิตอลอ่ะจะสะดวกกว่า
อืม อืม
เขาก็จะมีแบ่งเป็นสองแบบนะครับ ก็คือการแบบซื้อขาดเลยก็คือแบบซื้อพวกเกม
ครับ
Day One
อืม
ก็ซื้อแบบพวกราคาเต็มเราจ่ายไปเลย แล้วเกมนั้นก็เป็นของเรา
อา
กับแบบเช่ารายเดือนหรือสมัครเป็นสมาชิกอ่าก็คือ
อืม
Game Pass Xbox Game Pass นะครับก็จะตกอยู่เดือนละประมาณ
อะฮะ
สิบห้า เหรียญก็จะมีเกมให้เราเล่นแบบเป็นร้อยๆเกม คือบริการเนี้ยต้องบอกว่ามันรวมกับของ อี เอ Access ด้วย ก็คือเราเล่นพวกแบบ
อ๋อ
FIFA หรือ Star Wars Battlefront First Order อะไรเงี้ย
ก็เล่นได้หมด
อ่า
เพราะว่ามันอยู่ในแพ็กเกจของเขาแล้ว
ใช่
โอ้ ก็ถือว่าคุ้มนะ เอาจริง ๆแล้ว
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดใครแบบที่ไม่ได้เล่นออนไลน์ มันก็จะมีแพ็คแบบเขาเรียกว่าถูกลงมาหน่อย แบบเล่นแบบออฟไลน์แบบเล่นกันเองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
ก็จะถูกกว่า สิบห้า เหรียญแต่ว่าจะเล่นออนไลน์ไม่ได้
อ๋อ ครับ ก็มีให้เลือกหลายแพ็ก
ครับ
ต้องบอกว่าไอ้ Game Pass เนี่ยมันก็ไม่ได้รวมถึงเกมใหม่ ๆ
ใช่ ก็อาจจะมีเกม
อืม
Exclusive อะมีให้เล่นอยู่แล้ว
อา
แต่ว่าเกมแบบใหม่ Day one เลยบางเกมที่เพิ่งออกมาของแบบค่าย Third Party ที่ไม่ใช่ของ Microsoft เขาอะมันก็จะไม่มี
อืม ครับ ไม่มี ก็ต้องซื้อขาดอย่างเดียว
ใช่ครับ
ถ้าจะอยากจะ Day one ถ้าไม่งั้นก็ต้องรอไปอีกหลายเดือนเพื่อจะเข้า
อ่า
Game Pass
ใช่
อันนี้ก็ไปตัดสินใจกันเอาเองว่าจะเลือกแบบไหนสำหรับการเล่นเกม
เอ่อในการจ่ายเงินแล้วกัน
อืม โอเค
เราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องมีบัตรเครดิตหรือบัตรวีซ่าเนี่ยของทางต่างประเทศ
อา ครับ
ซึ่งสามารถชำระผ่านพวก PayPal เอาก็ได้ครับ เราเอาบัตรธนาคารไทยเราเนี่ยไปผูกไว้
อา
แล้วก็จ่ายผ่าน PayPal ใช่ก็ก็ถือว่าสะดวกครับ
จ่ายด้วย PayPal เออ
แล้วก็พวกราคาเกมต่างๆเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับโซนประเทศนั้นๆอ่าอย่างอเมริกาเนี่ยก็จะมีค่าเงินที่ต่างกับเรา
ครับ ที่เราเลือกไว้
แล้วก็หรือถ้าไปอาร์เจนตินาเลยเนี่ย
อืม
มันก็จะมีค่าเงินที่ถูกมาก
โอ้ถูกมาก บางเกมของเราขายเป็นพัน พอไปอาร์เจนตินาขายหลักร้อย
ๆใช่ครับ หลักร้อยเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีขั้นตอนในการซิกแซกหรือว่าในการมุดไปเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยอันนี้ก็ลองไปศึกษากันตามในกลุ่ม
อา อา
community ของทาง Xbox ได้เขาก็จะมีที่อยู่หรือวิธีทำอะไรเนี่ยแบบ
อาก็จะมี เขาเรียก เรียกว่าเป็นกลโกงได้ไหม?
ก็ไม่เชิงโกงนะ แต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นการ
อา ช่องโหว่ ช่องโหว่
<laughs>
อา ก็ถือว่าไปหาวิธีกันนะครับ สำหรับคนที่ต้องการที่จะได้รับเกมราคาถูกมา
แต่ก่อนที่เราจะไปลองเล่นเกมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของตัว controller แบบใหม่แล้วก็แบบเก่าดูนะครับ
อา
ว่าแตกต่างกันยังไงนี่
อืม
ที่ผมถืออยู่เนี่ยจะเป็นของแบบใหม่
อา
ซึ่ง body ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นสีดำเหมือนตัวเครื่องเลย
อา
อ่า texture ต่างๆของตัวจอยนะครับ ก็จะเป็นแบบสากๆมือมากกว่ารุ่นเก่าที่คุณบิ๊กถืออยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่เพิ่มมาเนี่ยก็จะเป็นปุ่มตรงกลางนะครับ ที่เอาไว้ capture แล้วก็แชร์พวกแบบ screenshot ต่างๆนะครับรวมไปถึงหน้าตาของตัว
อืม
D-pad เนี่ยอ่ามันก็จะมีการเปลี่ยนไปนิดนึง
ก็เหมือนอันนี้เหมือนมีผังผืดขึ้นมา แต่ตัวเก่ามันไม่มี
อ่าใช่
มันจะเป็นแยกเป็นสี่เหลี่ยมเลย
ใช่ครับในส่วนของแบตเตอรี่หรือว่าถ่านที่ใช้งานนะครับ
นะครับ
ก็ยังเป็นถ่านแบบ สอง เอ อยู่ ถึงแม้ว่าตัวจอยเนี่ยมันจะมีพอร์ต ยู เอส บี Type C มาให้นะครับแต่ก็ยังใช้ถ่านอยู่เหมือนเดิม
ครับ <sighs> มันไม่คิดจะเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่กันแล้ว น่าจะเป็นเพราะว่าสัญญาณที่เขาติดเอาไว้
อ่า กับ Duracell นะครับ
โอ้โฮก็ต้องใช้ถ่านกันต่อไป
ใช่ แต่ว่ามันก็จะมีข้อดีอยู่คือเราสามารถเอาพวกถ่านชาร์จอะไรเงี้ยมาใช้งานได้
อา
หรือว่าจะแบบใช้งานเป็นแบตเตอรี่ในตัวแบบพวกจอยเพย์อะไรเงี้ย
อา เออ
เขาก็จะมีขายแยก
ก็อ๋ออ๋อ
ต่างหาก
ยังต้องซื้อแยกมาอีกทีหนึ่ง
อ่า คุณเขาอยู่ได้เพราะเขาขาย accessory แยกไง
<laughs> ดี แอล ซี ตอนนี้ก็มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับ นั่นก็คือการทดสอบกับเจ้า Xbox ตัวนี้อืม
แต่ก่อนที่เราจะมาทดสอบอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการตั้งค่า
อืม
แล้วก็ recheck อีกทีว่าทีวีที่เราใช้งานเนี่ยมันรองรับหรือว่าตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าอ่าให้เรานะครับเข้าไปในส่วนของ
ครับผม
setting ก่อนเลยก็คือนี่ครับที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับหรือจะหรือจะเข้าไปที่ด้านบนก่อนก็ได้นะครับนี่เราก็เลื่อนเมนูไปนี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
เข้าไปปุ๊บให้มาที่ General นะครับแล้วก็มาที่ ที วี and Display Option นี่พอเข้ามาเขาก็จะขึ้นบอกนะครับว่า Display ของเราเนี่ยแสดงผลออกมาเป็นความละเอียดที่เท่าไหร่นะครับซึ่งเขาก็จะมีให้เลือกตั้งแต่
อือฮึ
เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็เป็น สี่ เค นะครับซึ่งตอนนี้ผมตั้งไว้เป็น สี่ เค แล้วก็นี่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ก็เลือกเข้าไปแล้วเป็นการ recheck อีกทีนึงว่าทีวีที่เราใช้งานอยู่เนี่ยรองรับเขาเรียกว่ามาตรฐานอะไรได้บ้างอ่าเราก็เข้าไปดูในส่วนของ
ครับผม โฟร์ เค ที วี Detail
โฟร์ เคอาร์ คลิกเข้ามาปุ๊บนี่เห็นไหมครับขึ้นติ๊กถูกบึมเลย
อืม ถ้าติ๊กถูกนี่คือถือว่าทีวีของเรารองรับ
หมดทุกอย่างครับนี่ก็คือได้ตั้งแต่
ตามมาตรฐานนั้น
สี่ เค หกสิบ สี่ เคหนึ่งร้อยยี่สิบ
ครับ
ที วี Native แบบ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลย
อ๋อ
อ่าแล้วก็เข้ารหัสสีได้หมดทุกแบบแล้วก็รองรับ เอช ดี อาร์ ทั้ง เอช ดี อาร์ เท็น แล้วก็ Dolby Vision ก็
Dolby Vision แต่ถ้าในทีวีของคนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ไม่ได้เนี่ย มันจะไม่ติ๊กถูกใช่ไหมครับ
อ่ามันก็จะเป็นกากบาทสีแดงนะครับ
อ๋อก็คือไม่ได้ ไม่รองรับ
ใช่อันนี้ก็แล้วแต่ทีวีของแต่ละคนที่ใช้งานครับ
ครับ
ทีนี้มาดูในส่วนของการเล่นเกมบ้างสิ่งที่เราประทับใจอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของความเร็วนะครับแล้วก็การสลับเกมไปมาของตัวเครื่องอ่าอย่างเนี้ยผมอยู่หน้า
ครับ อะฮะ อ๋อ
home ใช่ไหม
ครับ
ผมกดเข้าไปในเกมปุ๊บ
อันนี้เกมอะไรครับเนี่ย FIFA โอ้โฮ
FIFA อ่ะมาเลยเอ้ยเดี๋ยวเรากดออกไปหน้า home อีกทีนึง
ครับ
เนี่ย
เปลี่ยน โอ้โฮ
ก็มาแล้ว
เร็ว ๆ ๆ ลองเปลี่ยนเกมดู ลองเปลี่ยนเกมดู
ใช่เดี๋ยวเราเราลองเข้าเกมอื่นก็ได้อ่ะอย่างผมเข้าไปใน Overcooked
ครับ
เนี่ยก็ขึ้นมาแล้ว
โอ้โฮ จัดว่า รวดเร็ว
ใช่แล้วอ่ะแล้วผมกลับไป
ทันใจ
FIFA อีกทีนึงอ่าเนี่ยกลับมา FIFA ปุ๊บเนี่ย
เนี่ย โอ้โฮ ถือว่าแทบจะจับเวลาเป็น เอ่อ ไม่เกินวินาทีเลยทีเดียว
ใช่ครับคืออันเนี้ยต้องเขาบอกว่าเขาได้อานิสงส์มาจากตัว
เอส เอส ดีของเขา
เอส เอส ดีของเขา
อืม
ที่แบบว่าทำให้ตัวเกมเนี่ยมันโหลดเร็ว
ที่เราได้ทำอย่างนี้บ่อยๆ เพราะว่าเราทดสอบกับหลายเกมมาก ทำให้เรารู้ว่ามันเร็วมากขนาดนี้
ใช่คือ อ่าเนี่ยใน store ที่เราสมัคร Game Pass ไปเนี่ยมันก็จะมีเกมแบบให้เราแบบดูมากมายนี่ก็เป็นเกมที่ผมโหลดเอาไว้ซึ่งเกมทั้งหมดเนี่ยที่เขามีเนี่ยที่ผมบอกไปร้อยกว่าเกมเนี่ยครับของ
อา
Game Pass
นี่ อันนี้ Game Pass นะ
และ อ่ะแล้วของ อี เอ Play Access อีกเนี่ยแปดสิบแปดเกม
แปดสิบแปดเกม คือถ้าบอกกันตรงๆเลยว่าคือไม่สามารถที่จะเล่นหมดได้
ใช่แล้วพวกแบบการเล่นเกมอย่างความแรงของตัวเครื่องที่เราพูดมาเนี่ย
อ่าครับ
พวก frame rate อะไรต่างๆเนี่ยก็แทบไม่ตกเลยนะครับ
ก็ถือว่ารีดประสิทธิภาพของเกมนั้นได้อย่างเต็มที่แต่ว่าจริงๆแล้วคือต้องบอกก่อนว่าตัวเกมเนี่ยเราจะสังเกตได้เมื่อกี้ที่คุณโจโจ้เข้าไปเนี่ยถ้าเป็น
ใช่
Game Pass ก็จะมีขึ้นคำว่า Game Pass มาให้ จะบอกจะบอกอยู่ทุกอัน
อ่า นี่มาแล้ว
จะเห็นได้ว่าตัวเกมนะครับ ถ้าเกมไหนที่ Optimize มาเพื่อ Xbox Series X กับ S เนี่ยจะขึ้นว่า X กับ S แบบนี้
อ่านี่ก็จะมีเป็นโลโก้แบบ
นะครับ
เอ็กซ์ เอส นี่ก็คือเขา
ใช่ Optimize มา
Optimize มาเพื่อรุ่นใหม่ ก็คือมันจะรองรับ
ใช่
สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ
อ่า
เฟรม อะไรก็ว่าไปซึ่งการที่เราจะส่งสัญญาณภาพออกไปแบบ
ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แบบ สี่ เค หรือว่า แปด เค หกสิบ เฮิร์ตซ์ ได้เนี่ยในการทดสอบครั้งนี้เราใช้อะไรครับ
ครับ ผมเขาบอกเลยนะ อันนี้คือขายของแล้ว ขายของแล้ว
อ่า เราขายกันตรงนี้เลยนี่ตั้งอยู่ข้างๆ
ขายตรงนี้เลย
ไม่ต้องถามเยอะครับ
ผมขอเสนอโคแกนครับ
อ่า
สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ที่สามารถเล่น โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ได้
อ่า เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง นะ
ใช่รุ่นใหม่ล่าสุด
ได้ทั้ง สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เอช ดีอาร์
อ่ะ
ออก แล้วก็เขาเรียกว่า
โอ้
แปด เค ก็เล่นได้ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เราลองต่อหมดแล้ว
อ่าเรียกได้ว่าครบครันนะครับ
ใช่ แต่สำหรับตัวเครื่อง
อืม
Xbox เนี่ยต้องบอกว่า แปด เค เนี่ย เฟิร์มแวร์เขายังไม่อัปเดตนะครับ
อ่า
แต่ว่าเราเอาไปต่อพวก
ต้องรอต้องรอหน่อย
พี ซี อะไรก็ออกปกตินะครับก็นี่
ออกปกติเล่นได้แน่นอน
ลองไปหาซื้อกันได้เส้นหนึ่งก็ไม่แพงครับ หลักร้อย
ครับ
หลักร้อย
หลักร้อยครับผม กลับมาที่การเล่นเกมกันบ้างดีกว่า แต่ก่อนอื่นผมบอกกันเลยว่าผมขอเล่นเกมก่อนนะ ให้คุณโจโจ้พูดไป ผมจะเล่นให้
อ่าได้ครับ ในส่วนของที่เราทดสอบอยู่ตอนนี้ก็คือเกม FIFA สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ กับเครื่อง Xbox Series X บนทีวีนะครับผม แอล จี Nano เก้าห้า นะครับ ซึ่งเป็นทีวีนะครับ แปด เค เลยนะครับผม ตอนนี้ที่เราเล่นอยู่เนี่ย เกมเนี่ยรองรับภาพแค่แบบ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ซึ่ง feeling ที่คุณบิ๊กเล่นอยู่เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ผมบอกเลยว่าเอ่อจอยที่ผมจับตอนนี้ก็ติดมือมากและภาพที่ให้เนี่ยก็ค่อนข้างเรียกได้ว่าสดมากเลยนะครับ เรียกผมก็ฟาวไปเรียบร้อยแล้วด้วย ตัว texture เนี่ย quality มันเนี่ยค่อนข้างสมจริงมาก เพราะว่ามันเป็นเครื่องเล่น
ใช่ด้วยด้วยความละเอียด
next gen
อ่าแล้วก็พวกการรองรับมาตรฐาน
ใช่
เอช ดี อาร์ อะไรของเขาเนี่ย เกมส่วนใหญ่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่ายังเป็น เอช ดี อาร์ เท็น อยู่นะครับ
ครับ
ส่วนไอ้พวก Dolby Vision อะไรหรือ Dolby Atmos ที่เป็นแบบการถอดรหัสเสียงเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปอยู่ในการดูซีรีส์ Netflix หรือหนังบนแอป
อ่า
Netflix นะครับผม
ครับ
แต่สำหรับในการเล่นเกมแบบ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ย อันนี้เราก็ต้องดูเป็นเกมๆไปนะครับซึ่งเกมที่เขารองรับเนี่ยเราก็สามารถ
ครับ
search หาหรือว่าดูข้อมูลเกมต่างๆเนี่ยจากเว็บไซต์ก็ได้ หรืออย่างเกมที่ผมยกตัวอย่างก็จะเป็น
อืม
Call of Duty Cold War ที่เป็นภาคใหม่นะครับ รวมไปถึงพวก Gear Five
สาล่าสุดเลย อืม
อันนี้ก็เป็น สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้
ครับ
แล้วก็จะมีเกมอื่นๆอีกนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีออกมาหรือว่าอัปเดต patch เพิ่มสำหรับเกมเก่าๆเนี่ยออกมาเรื่อยๆนะครับอันนี้เราก็ต้องตามข่าวอัปเดตต่างๆเอาไว้ด้วย
ครับ
ทีนี้มาทดสอบดูหนัง สี่ เค กันบ้างนะครับ ว่าหลังจากที่เราได้ลองเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับคุณบิ๊ก
ครับ เจ้า Xbox ตัวนี้นะครับ รองรับทั้ง Dolby Atmos แล้วก็ Dolby Vision ด้วยทั้งคู่ แต่ว่าเราต้องติดตั้งแอปพลิเคชันทั้ง
อื ม
Blu-ray Player แล้วก็ตัว Dolby Access ด้วย เพื่อที่จะให้มันสามารถเล่นทั้ง Dolby Atmos แล้วก็ Dolby Vision ได้นะครับ
อ่าแต่ว่าตัวแอปต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันสามารถถอดรหัสภาพแบบ เอช ดี อาร์ เนี่ยได้แค่แบบ เอช ดี อาร์ เท็น นะครับไม่ได้รองรับ
ใช่
Dolby Vision แต่ในส่วนของเสียง Dolby Atmos เนี่ยตัวแอปยังสามารถแสดงผลได้อยู่นะครับ
อืม อันนี้เฉพาะแอปเท่านั้น เฉพาะแอป Blu-ray
ใช่ ซึ่งคุณภาพของภาพนะครับที่เราได้จากการเล่นแผ่น สี่ เค แบบนี้นะครับที่ผมถืออยู่เนี่ยเมื่อเราใส่เข้าไปในเครื่องนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าคุณภาพที่ได้เนี่ยแทบไม่ต่างจากพวกเครื่องเล่นแผ่น สี่ เค Blu-ray ที่มีขายเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้รองรับ
ครับ
Dolby Vision แค่นั้น
อา
คือพวกแบบภาพรวมไปถึงรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าใช้แทนเครื่องเล่น สี่ เค ที่แบบรุ่นเริ่มต้นได้เลย คือแบบใครจะเอาไปดูหนังเอาไปเล่นเกมเนี่ยก็เรียกได้ว่าจบได้ในเครื่องเดียวนะครับ
ครับ พอเข้าไปเสร็จอย่างงี้ปุ๊บ เราใส่แผ่นเข้าไป
อ่า ต้องเปิดแอปนะครับ
ครับ ถ้าไม่เปิดแอปไม่เล่นนะ
แผ่น ใช่
และที่สำคัญเนี่ยหลายคนน่ะจะใส่แผ่นเข้าไปผิด
อ่า ต้องใส่ให้ถูกทาง
โดยโดยเฉพาะ คุณโจโจ้
อ่า นี่คือ
<laughs> นี่คือใส่แผ่นผิดทางนะครับ
ใช่ไหม ผมใส่ผิด
ใช่ครับ ต้องคอยระวังด้วยนะครับผม
<laughs> ผมกดออกมาก่อน อ่านี่
นี่คือใส่ผิด
โอเค นี่ เดี๋ยวผมใส่เข้าไปอีกทีต้องเอาแผ่นด้านที่เป็นเงาเงาสะท้อนอย่างนี้นะครับ
นี่เรา อืม ครับ หันเข้ามาด้านฝั่งนี้
เข้าไป อ่า นี่ เข้าไปในฝั่ง
นี่ถึงจะเล่นได้นะครับใช่
ยูเอสบี
ผมเชื่อว่าต้องมีคนที่เข้าใจผิด
เดี๋ยวมาลองอีกที อ่า
ใส่ผิดแน่นอน
ความผิดพลาดคือเป็นบ่อเกิดของความรู้นะครับ อ่า นี่ เดี๋ยวผมเข้าไปอีกทีนึง
<laughs>
นี่ถ้าเกิดไม่ได้อีกทีนี่คือแปลว่าเครื่องพังแล้วนะครับ
น่าจะเครื่องพังครับ
เข้าไปหน้าเล่นหนัง การเล่นเหมือนเล่นแผ่นเลยครับ เราก็สามารถควบคุมการทำงานไม่ว่าพวกเลือกซีน
อืม
หรือว่าเลือกฉากเนี่ย ได้ผ่านตัว
Controller
controller ของเราได้เลยครับ
ครับ
ก็ใช้งานไม่ยากนะครับ นี่เราก็เลือกภาษา English
คุณภาพของภาพนะครับ ก็จัดได้ว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ทำได้ดีกว่าแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอย่าง Netflix และ Apple ที วี ครับ
อ่า ก็จะเห็นรายละเอียดพวก bitrate ต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่ายังมาเต็มอยู่นะ อย่างว่าครับเราเล่นจากแผ่นที่มันเป็นต้นฉบับครับ
มันก็ต้องดีกว่าแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่มาจากเซิร์ฟเวอร์กลางอยู่แล้ว
อ่าพวก bitrate อ่า ใช่ คือก็ยังเป็นข้อได้เปรียบของการเล่นผ่านแผ่นอยู่ดีนะครับ
ครับ แล้วอย่างผมเนี่ยผมไม่มีแผ่นเก็บไว้เลย หรือไม่เคยคิดที่จะซื้อเลยดูผ่านแต่สตรีมมิ่งอย่างเดียวเนี่ย ผมจะต้องทำยังไงบ้างครับเนี่ย
อ๋อ ก็ ก็คือเราก็ดูผ่านตัวนี้ได้เลย
ได้เหรอครับ
ใช่ครับ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยเขามีพวกแอปพลิเคชัน Entertainment ต่างๆ
อ๋อ
มาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Netflix อะไรพวกเนี้ย ซึ่งเราก็สามารถโหลดใน Microsoft Store นะครับ เนี่ย ซึ่งผมก็โหลดไว้แล้ว ก็คือมีพวก Netflix YouTube เนี่ย รวมไปถึง Disney Plus เนี่ยครับ
อ๋อ อย่างนี้พักก็มี
ใช่ แต่ต้องบอกไว้ก่อน Disney Plus เนี่ยยังใช้ในโซนบ้านเราไม่ได้นะ
อ๋อ
คือจะจะดูเนี่ยเราต้องมุด วี พี เอ็น ไปโซนบ้านเขา
ที่เขามีเท่านั้นเนี่ย
อ่า ใช่ถึงจะดูได้
และแน่นอนว่าไม่มีซับไทยด้วย
ใช่ ซึ่งตัวแอป Netflix เนี่ยก็จะรองรับทั้งพวก Dolby Vision Dolby Atmos เลยนะครับ
อืม
ซึ่งการใช้งานร่วมกับเจ้า Xbox เนี่ยก็คือเราเอาไปเชื่อมต่อพวกแอมหรือว่า Soundbar ที่รองรับเนี่ย
อืม
ตัวเครื่องเสียงต่างๆเนี่ยก็จะสามารถแสดงเสียงที่เป็น Dolby Atmos เนี่ยออกมาได้เลย
อา ก็ถือว่าเป็นข้อดีของ
อ่า
Netflix
ใช่ครับ นี่อย่างผมลองสักเรื่องหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวมันจะขึ้นโชว์มา นี่เห็นไหม
นี่ Vision
Dolby Vision Dolby Atmos
โอ้ ก็คือรองรับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ก็คือแบบ all in one ในตัวเลย
กับ Netflix
คือเล่นเกม
โอ้โฮ
ดูหนัง ดูซีรีส์ ดู YouTube ได้ แล้วแถมแบบได้คุณภาพแบบขั้นแบบ
อ๋อ
Dolby Vision Dolby Atmos เลย
อ๋อ นี่แทบจะคล้ายๆกับ Android Box แล้วนะเนี่ย
ใช่ คือสามารถใช้แทนได้ ถ้าเราใช้งานอยู่เท่านี้
ซื้อมาตัวเดียวคุ้ม ใช้ได้หมด
อ่า อันนี้ก็ต้องใช้งานผ่านช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เอ อาร์ ซี เท่านั้นนะครับ อันนี้ต้องบอกเอาไว้เป็นข้อเขาเรียกว่าแนะนำ
อา อืม
สำหรับใครที่จะเอาไปต่อกับพวกเครื่องเสียง
ก็ต้องผ่านเออาร์ซี เท่านั้น
ใช่ครับ มาถึงช่วงที่เราจะมาสรุปข้อดีข้อเสียของเจ้า Xbox Series X ตัวนี้กันแล้วนะครับสิ่งแรกเลยเนี่ยที่ผมเจอว่าเป็นข้อดีของมันเลยเนี่ยก็คือ
ครับ อืม
ตัวเครื่องเนี่ยมีความเร็วในการบูตแล้วก็สลับเขาเรียกว่าโปรแกรมหรือว่าเกมเนี่ยที่รวดเร็วมากเลยนะครับ
ใช่ถูกต้องครับ
และอย่างที่สองเนี่ยคือตัวเครื่องเนี่ยมี Game Pass ซึ่งช่วยแบบให้เราเนี่ยประหยัดเงินในการซื้อเกมมาเล่นได้แบบพอสมควรเลยนะครับ
อา ใช่ เพราะข้างในมันก็มีเกมที่ค่อนข้างเยอะ
อ่า
คุณไม่ต้องไปเสียตังค์เพื่อซื้อขาด แต่ว่าสามารถเป็น Game Pass แล้วก็เลือกที่จะเล่นได้อืม
อ่า แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับ Dolby Atmos แล้วก็ Dolby Vision รวมไปถึง ดี ซี เอส เอ็กซ์ ด้วย
อา
เรียกได้ว่าแบบโอ้โหรองรับทุกมาตรฐานอะ
จัดเต็ม
แล้วก็เราสามารถนะครับมุดไปซื้อเกมแบบราคาถูกๆได้เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนโซนไปพวกอาร์เจนตินาตุรกีหรือบราซิลอะไรพวกเนี้ย
อืม เกมถูกแน่นอน
ใช่ แล้วก็นะครับตัวเครื่องเนี่ยยังสามารถเป็นเครื่องเล่นแผ่น สี่ เค Blu-ray ได้ด้วย
อืม
คือเราไม่ต้องไปซื้อแบบเครื่องเล่นแผ่นแบบมาอีกแล้วอ่ะเราสามารถใส่แผ่นที่
อา
Xbox เนี่ยแล้วก็ดูได้เลย
ตัวนี้ได้เลย อ๋อ เรียกว่าเป็นตัวจบสำหรับที่จะเป็น Blu-ray Player ได้
ใช่ แล้วก็ดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยผมว่ามันก็ทันสมัยดีนะครับดูเรียบๆแบบแต่ดูเท่อะ
ครับ อืม
แล้วก็พัดลมเนี่ยถึงจะขนาดใหญ่อะแต่ว่าเวลามันเครื่องมันร้อนหรือมันทำความร้อนแบบสูงๆเนี่ย
ครับ
พัดลมมันยังเงียบมากเลยนะครับ
อา
อ่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีเลย
เรียกเขาว่าดีไซน์ออกมาเนี่ย เพื่อให้สอดรับกับมุมบ้าน หรือว่าส่วนต่างๆของบ้านได้อย่างดี
อ่า คือวางตรงไหนก็ได้อะ
ใช่เพราะว่าเขาออกแบบมาเป็นเหลี่ยม คือมัน มันเหมาะอยู่แล้วที่จะเป็นเครื่องตกแต่ง หรือว่าเป็นอะไรอย่างงี้ได้อยู่แล้วอะ
ใช่ครับ
ใช่
อ่า แล้วข้อเสียที่คุณบิ๊กเจอ
ส่วนข้อเสียของมันเนี่ย ผมกับคุณโจโจ้เห็นพ้องต้องกันเลยนะครับว่านี่มันคือข้อเสียที่ใหญ่มากส่วนหนึ่งเลย
อ่า
อย่างแรกเลยเครื่องไม่มีศูนย์ไทย
อ่า
อันนี้สำคัญมากเพราะว่าเครื่องศูนย์ไทยเนี่ยก็ต้องประกันของไทย แต่พอไม่มีศูนย์ไทยแล้วประกันก็จะเริ่มยากขึ้นแล้ว
ใช่
จะไปขึ้นอยู่กับร้านแล้ว
ใช่คือ อ่า คือคนไม่รู้ไงว่า เอาถ้าเครื่องเสียแล้วทำยังไงอ่ะ
ใช่ ซ่อมไหนอ่ะเออ
เออค่าซ่อมเท่าไหร่
ทำไงเนี่ย
อะไร จะหาได้จากไหน ร้านไหนซ่อมได้บ้าง
ใช่นานไหมกว่าจะมา
ไม่มีใครรู้
ก็ไม่รู้อีก
อ่า แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับ คุณบิ๊กที่ผมรู้สึกว่าแบบมันเป็นข้อเสียเลยของเจนนี้ก็คือแผ่นเกมมันหายากมากครับ
อา ใช่ เนื่องจากที่ผมได้พูดไปว่ามันไม่มีศูนย์ไทย
ใช่ เครื่องแบบไม่มีคนเอาเข้ามาขายแล้ว แล้วแผ่นเกมใครมันจะเอาเข้ามาขาย
ใช่ ใช่สมมุติว่าคุณโจโจ้อยากเล่นเกม A ผมอยากเล่นเกม
อืม
B ผมเล่นเกม B ที่เป็นแบบเหมือนเกมอินดี้หน่อย อยากจะเก็บแผ่นไว้
อ่า
ไม่มี ไม่มีใครหิ้วมาต้อง pre-order
ใช่ คือเราเป็นคนแบบเก็บสะสมแผ่นอย่างเงี้ย ดูจากด้านหลังได้เนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
เราก็ไม่มีแผ่นให้เก็บแล้ว Xbox
ไม่มีแล้ว ต้องซื้อแบบดิจิตอลดาวน์โหลดอย่างเดียว
ใช่
อีกอย่างหนึ่งเลยที่เป็นข้อเสียมันเนี่ย ก็คือมันไม่สามารถที่จะเลือกช่องทางชำระได้มากขนาดนั้นในการซื้อเกม
อ่าคือมันสามารถตัดเงินผ่านบัตรเครดิต หรือว่าเดบิตได้เท่านั้นนะครับ
อืม
แต่อย่างที่ผมบอกไปก็คือเราสามารถทำผ่าน
ใช่
PayPal ได้
อืม
เพราะเพราะว่าพวกบัตรธนาคารไทยเนี่ย บางธนาคารมันใช้ไม่ได้นะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือเกม Exclusive เขาเนี่ยน้อยมากถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง
ใช่ อย่าง PlayStation ไฟว์
อ่า
ไหนจะ God of War ที่เป็นยอดฮิตใครๆก็รู้จัก
ใช
เล่น่ไม่มีอีก
ไม่มีฮะ
แล้วเกม Exclusive ของเขาเนี่ย ก็เรียกได้ว่าน้อยมาก
น้อยมาก คือคนไม่รู้จักอะครับ
น้อยที่คนรู้จัก จะเป็นข้อเสียที่ใหญ่หลวงของเขาเลย กับตัว
อืม
Xbox Series X ตัวนี้นะครับ
อ่า และนี่ก็คือแบบข้อดีข้อเสียทั้งหมดนะครับ ของเจ้า Xbox Series X ตัวนี้นะครับผมก็ถือว่ามันเป็นเครื่องเกม
ครับ
Next Gen นะครับ อีกหนึ่งตัวเลยที่น่าสนใจไม่แพ้เจ้า
PlayStation ไฟว์
PS5 อ่า
ครับ ก็ถือว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตั้งนานแล้ว
อ่า เป็นคู่แข่งเลยใครที่แบบจองไม่ทัน
คนสำคัญ ก็มาตัวนี้ได้ แต่ว่าก็ต้องคิดดูดีๆก่อนว่า
<chuckles> อ่า
พอได้ฟังข้อดีข้อเสียของมันแล้ว ก็ลองเอาไปชั่งน้ำหนักกันดู
อ่า
ก็อยู่ที่คนดูแล้วว่าจะเลือกแบบไหน
ครับ
ครับ
แล้วก็ผมบอกเอาไว้เลยว่าสำหรับคลิปรีวิวเครื่องเล่นเกมอันต่อไปเนี่ย ต้องเป็นคู่แข่งเขาแน่นอน
นั่นก็คือ
PS5 ครับศูนย์ไทยเปิดตัวแล้วเราไม่พลาดแน่นอนครับ
อ่า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง LCDTVTHAILAND เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม
ครับ